สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับการเมืองโลกเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการสงครามโดยตรงด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะถ้าพูดถึงสงครามในตอนนี้ทุกสายตาของโลกก็คงจะจับจ้องไปที่เรื่องราวของรัสเซียกับยูเครนนะครับที่เรียกได้ว่าเกิดสงครามระดับ full scale ขึ้นถูกไหมรัสเซียได้ตัดสินใจโจมตียูเครนนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะมากับหัวข้อที่ว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะทำให้โลกใบนี้นะครับผมเข้าสู่ยุคแห่งการทหารอีกครั้งหนึ่งทำไมโลกกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ยุคนั้นล่ะ จริงๆเรียกได้ว่ายุคที่พวกเราทุกคนเนี่ยได้อยู่กันมานะครับหลังจากยุคสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความขัดแย้งอยู่บ้างถูกไหมและอีเวนต์ major ใหญ่ๆก็คงจะเป็นสงครามเย็น แต่แน่นอนเลยครับเราก็คงจะพูดได้เลยว่ามันไม่ได้เกิดสงครามที่แบบว่าเป็นสงครามระดับมหาอำนาจเนี่ยนะครับผมมาซัดกันจนแบบเละตุ้มเป๊ะไปหมดอย่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือสงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามในอดีตที่เป็นการฆ่าล้างทำลายยึดอาณาจักรกันราบคาบไปหมดเลยแน่นอนถามว่าโลกสงบสุขไหมมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์อะสงบสุขที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปผ่านสงครามที่ก่อขึ้นในตอนนี้เกิดขึ้นในตอนนี้อยู่หรือเปล่านี่เป็นคำถามสำคัญที่เรียกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนรอบโลกเลยเนี่ยนะครับก็ต่างกังวลกันอยู่โดยแน่นอนล่ะการที่เราจะพูดถึงเรื่องราวนี้เนี่ยมันมีหลายแง่มุมมันมีหลายมุมมองมีหลายส่วนประกอบกันเข้าด้วยกันเป็นอย่างมากนะครับแต่จุดที่ผมเนี่ยจะเสนอในวันนี้เองเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่เป็นจุดสำคัญเลยเนี่ยนะครับผมที่จะช่วยเชื่อมโยงจิ๊กซอว์ต่างๆเนี่ยเพื่อเปลี่ยนโลกใบนี้นะครับผมจิ๊กซอว์ของโลกจากการที่ว่าเราเนี่ยมุ่งหน้าสู่การพัฒนานะครับผมทำให้โลกเนี้ยน่าอยู่ขึ้นมันอาจจะเปลี่ยนกลายเป็นเน้นไปทางมุ่งหน้าไปทางการทหารมากขึ้นหรือเปล่าคือแน่นอนล่ะมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนทิศทางแบบกลับตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยเปลี่ยนทางไปเลยแต่มันค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดครับทีนี้เองเลยครับผมจิ๊กซอว์ไหนที่สำคัญมากๆแล้วเราจะพูดถึงกันในวันนี้เองนะครับผมเราจะมาดูกันที่งบการทหารนั่นเองครับเรียกได้ว่าถ้าให้ลองคิดในหลายๆปัจจัยเนี่ยว่ามีอะไรที่จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการเปลี่ยนทิศทางการพัฒนาของโลกได้เนี่ยเราก็คงเรียกง่ายๆอาจจะ list มาห้าอย่างสำคัญที่สุดนะครับผมอาจจะเป็นหนึ่งทิศทางของมหาอำนาจที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ทิศทางมหาอำนาจที่เป็นอันดับสองถูกไหมหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากๆเลยจากนั้นเองอาจจะเป็นเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจนะครับผมความคิดเห็นของประชาชนอาจจะเป็นเรื่องราวของเทคโนโลยีถ้ามีการเกิดสามารถสร้างเทคโนโลยีที่ป้องกันอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะหรือว่ามีอาวุธที่รุนแรงกว่ามาล่ะก็อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญได้เหมือนกันแต่เรียกได้ว่าหนึ่งในเรื่องราวที่สำคัญมากๆเลยก็คงจะเป็นงบการทหารถูกไหมนะครับแล้วสิ่งนี้เองเนี่ยเราจะพูดถึงรวมไปกับทฤษฎีที่เรียกได้ว่า domino effect ด้วยนั่นเองก็คือสมมุติว่าเฮ้ยมีคนนึงเริ่มมาแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะมีคนตามๆกันมาเหมือนโดมิโนที่มันล้มแล้วก็เรียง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 กันไปเรื่อยๆเลย แล้วงบการทหารมันจะมีส่วนอะไรกับทิศทางการพัฒนาของโลกล่ะครับ ก็เรียกได้ว่าการพัฒนาของโลกเนี่ยนะครับผมโดยทั่วไปแล้วนะครับก็ดูกันง่ายๆเลย มันก็คือการที่ว่าประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยเราเอางบไปทำอะไรบ้างถูกไหมแล้วคนในประเทศนั้นทำอะไรออกมาบ้าง โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมในยุคที่หุ้ยเราเจอความสงบสุขมาเยอะมากๆอย่างนี้เนี่ยงบการทหารนะมันก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆถูกไหมเพราะเราไม่รบกันแล้วนี่เราไว้ใจซึ่งกันและกันมากขึ้น แต่เนี้ยก็ไม่ใช่ในกรณีของทุกประเทศ แต่เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่อยู่ในเกณฑ์กำลังพัฒนา หรือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ไม่ใช่ประเทศอันดับหนึ่งของโลก อย่างอเมริกาเองนะครับผมหรือว่าอาจจะไม่ใช่ประเทศที่เป็นมหาอำนาจที่กำลังพุ่งขึ้นมาอยู่ แต่เรียกได้ว่าก็เป็นในเคสหลายประเทศกันละกันว่าเฮ้ยเราดูจะมีแนวโน้มที่เราจะรบกันเนี่ยน้อยลงถูกไหมแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าหลายๆคนก็คงแบบเฮ้ยเราวางใจกันมากพอแล้วเราไว้ใจกันมากพอแล้วสงครามมันจะไม่เกิดขึ้นหรอก แต่ในวันนี้เองสงครามขนาดใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งจริงๆเนี่ยสงครามมันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นทั่วโลก แต่มันอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวยังไงนะครับทำให้หลายๆประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมพอประเทศยูเครนเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ในยุโรปนะครับมันใกล้ยุโรปถูกไหมแล้วเราคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายุโรปเนี่ยเขาคือหนึ่งในมหาอำนาจของโลกนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีรากฐานมีความเชื่อถือในระดับโลกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย เพราะว่าเรียกได้ว่ายุโรปเองอ่ะคือเจ้าโลกในยุคก่อนก่อนที่จะถูกเปลี่ยนผ่านมาเป็นอเมริกา ก็เรียกได้ว่ายังคงอิทธิพลของตัวเองในการแบบที่จะส่งอิทธิพลในระดับโลกเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้เองเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์การโจมตียูเครนขึ้นน่ะยุโรปก็เริ่มตื่นตัว และการตื่นตัวนี้เองล่ะจะเป็นจุดสำคัญที่อาจจะส่งผลไปทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับผมอย่างตัวอย่างที่เราได้เห็นกันเลยเนี่ยทางเยอรมันเนี่ยนะครับผมขึ้นงบการทหารถูกไหมแปลว่าเฮ้ยจากที่เคยใช้ไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยเราจะใช้เยอะมากๆเลยนะแล้วพอเยอรมันเนี่ยบอกว่างั้นเราจะขึ้นการทหารเนี่ยเราจะมีทหารมากขึ้น เราจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เยอะขึ้นถูกไหมทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับประเทศรอบตัวเนี่ยนะครับผมเฮ้ยเยอรมันทำบ้าง เราก็ต้องทำบ้างสิเพราะว่าเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประเทศกลายเป็นว่าพอประเทศชั้นนำเนี่ยนะครับเพิ่มงบการทหารมากขึ้นการเพิ่มงบการทหารเนี่ยแม้ว่าอาจจะดูเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้แบบส่งผลกระทั่งระดับแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่แน่นอนเลยครับการที่จะเพิ่มงบมาเนี่ยมันก็มาจากงบทั้งหมดถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเฮ้ยไอ้งบทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกตัดส่วนอื่นออกไปยังไงนะครับทำให้คุณภาพชีวิตในด้านอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการศึกษาวัฒนธรรมหรืออะไรก็ตามแต่การดูแลผู้คนเนี่ยน้อยลงเพราะมันถูกเอามาใช้ในการทหารมากขึ้นแล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นลามเป็นโดมิโนเลยทุกประเทศก็จะทำแบบนี้กันหมดนะครับผมและทีนี้เองเนี่ยประเทศที่จะซวยเยอะๆเนี่ยนะครับก็คือประเทศที่อาจจะต้องโดนสงครามหรือไม่ก็เป็นประเทศที่เรียกได้ว่าคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยแย่อยู่แล้วนะครับเพราะทีนี้เองเนี่ยงบมันน้อยลงเนี่ยต้องเอางบไปเพิ่มการทหารมากขึ้นเนี่ยคุณภาพก็จะแย่ลงไปอีกเทคโนโลยีพลังงานสะอาดอะไรที่เป็นเรื่องอื่นๆน่ะมันก็จะถูกลดทอนลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็กลายเป็นว่า โลกทั้งใบเนี่ยพอเปลี่ยนคนเดียวแล้วทุกคนเปลี่ยนตามอ่ะเปลี่ยนคนเดียวอาจจะไม่เยอะมากแต่พอทุกคนเปลี่ยนตามเนี่ยแน่นอนแหละครับเท่ากับว่าในโลกใบนี้เนี่ยจะมีการใช้งบเพื่อการทหารน่ะเยอะขึ้นอีกมากมายมหาศาลอาจจะมากกว่าสองเท่าตัวหรืออาจจะกลายเป็นสามเท่าตัวเลยด้วยซ้ำในอีกช่วงสิบปีที่จะมาถึงนี้นะครับผมแล้วทีนี้เองเนี่ยลองคิดดูสิครับว่าถ้าเงินตรงนั้นเนี่ยเอาไปพัฒนาโลกในทางอื่นเอาไปพัฒนาพลังงานสะอาดอ่ะมันจะเป็นอะไรได้แบบขนาดไหนกันมันทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นได้ขนาดไหนกันไม่ใช่เอามาซื้ออาวุธตุนกันไว้นะครับก็เรียกได้ว่าดูจากแนวโน้มแล้วเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็นไปแบบนี้นะครับทุกประเทศก็คงจะตื่นตัวเรื่องการทหารมากขึ้นเรียกได้ว่าเหตุการณ์สงครามที่ยูเครนเป็นเหมือน wake up call ให้กับยุโรปเลยอะว่ายุโรปเองนะครับผมจำเป็นต้องใช้เงินกับการทหารมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวที่เหลือมันจะตามมาเองแหละเพราะว่าเมื่อกลุ่มกลุ่มนึงเนี่ยเริ่มติดอาวุธมากขึ้นและความตึงเครียดเนี่ยเริ่มเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วมันลามอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเองเตรียมใจกันไว้ได้เลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอบนโลกใบนี้ค่อนข้างจะแน่นอนมากๆนะในความคิดเห็นส่วนตัวของผมคือเรียกได้ว่ายังไงอะโลกอะมันอาจจะไม่ได้พลิกแบบโอ้โหเราจะไป full scale รบกันอย่างเดียวหักหัวแบบกลับหลังหันเลยมันอาจจะค่อยๆเอียงไงและการค่อยๆเอียงนั้นนะมันก็มีผลกระทบที่ไปด้านนั้นแล้วส่วนหนึ่งก็คืองบที่เพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลนี้และสิ่งที่คลิปนี้เนี่ยต้องการจะสื่อให้ทุกคนก็คือหนึ่งนะครับผมไอ้สิ่งนี้เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยที่คนอย่างเราเนี่ยจะหยุดได้ถูกไหมก็เรียกได้ว่าเราอาจจะต้องรวมพลังกันหรืออะไรก็ว่าไปแต่มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดเอาไว้นะครับผมแต่อาจจะไม่ต้องทำจริงก็ได้เพราะเรียกได้ว่าคิดดูดิมันคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยในจุดนี้แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราควรรับรู้เอาไว้เนี่ยมันคือความเป็นจริงตรงนี้ยังไงนะครับคือเราอย่ามองข้ามนะครับผมเพราะว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้กระทบถึงแค่ประเทศที่เกิดสงครามไงเพราะทุกประเทศเนี่ยเพิ่ม budget ในทหารหมดอะแปลว่าประเทศเราเองก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นถูกไหมแล้วพอเราเพิ่มขึ้นเนี่ยแปลว่างบส่วนอื่นๆก็ถูกตัดออกไปนะครับก็เรียกได้ว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกันทั่วโลกเลยนั่นเองนะครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ในจุดนี้เอาไว้แล้วก็เตรียมตัวเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับอนาคตที่จะมาถึงยังไงในวันนี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ขอต่อต้านสงครามต่อต้านความรุนแรงในทุกรูปแบบเลยนะครับยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าหวังว่าคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกคนไม่มากก็น้อยนะวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ